พารถมาใช่ปะ
นี่ใครเนี่ย
พารถมาใช่ปะเปรียวเห็นรูปพี่ไหมยังโตแล้วในนี้ก็มี
ฮะ
แรงอะลูกแรงอะ อะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ในอีตีน้อยอ่ะโอ้ยตัวฝั่งนี้ใช่ไหมแรงไงอีตีน้อย
บ้าเพลงเลย ดูเด็กเซเว่นดูเด็กเซเว่นดูเด็กเซเว่น
นั่นแหละน้อง
อีอีก๊อฟอีก๊อฟอีก๊อฟ
น้องอีกอีบ้า
อีก๊อฟอีก๊อฟอีก๊อฟ
เออไม่ชื่อก๊อฟ
อีก๊อฟเนี่ยกูคุณแม่มีไข่อีเปรย์ได้อุบาทมึงอะ
รู้จักมึงได้ไงอ่ะ
เล่นเล่นเอ็มกับอีตีน้อยไงแล้วมาอยู่ห้องเด็กอีตีน้อย
เป็นนักเรียน
กูนึกว่ายา
ก่อนจากกัน ขอสัญญา
มีแต่เป็นเพชรกันนะกู
อันนั้นไป
แรงอะ
กูว่าเดี๋ยวมันต้องเต้นแรงๆแน่เชื่อกูไหม
สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคง
เฮรี่ร็อกขนลุกเลย
ก้าวไป
มึงดูเล่น
มึงต้องไปดูลูกศิษย์กูมึงเนาะสตรอเบอรี่ สับปะรด มันชื่อสับปะรด
ขี่มินิมามึงไงเด็กเปรต
แรงลูกศิษย์ควรรวยรวยรวยไปแหละ
มินิสีเหลืองมาเด็กเปรตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่มาเลยนะ ที่มาเลย
เออเออ
จริงเหรอเมื่อกี้ยังเป็นเด็กอยู่เลย อ๋อเมื่อกี้รู้แล้ว ไม่ได้ก๊อฟ
มันมันไปยืมชุดใครมาวะ
พวกเพื่อนมันแหละยืม
อีกา เดี๋ยวกูลงยูทูบให้แม่มึงดู
เต้นเก่งผู้หญิงอีก
เดี๋ยวเราไปกลับบ้านกันเลยนะ จบแล้วกลับบ้านเลยเดี๋ยวเรา ใครจะไปพูดว่าเซฟไหมอ่ะ
ดูต่อก่อน
ไม่เอาเสียเวลากูจะกลับบ้านกลับดึกไม่เอา เอวเอวอยากไอ้ตัว
ว่าแล้วรถบัม
แรง
รถบัมรถบัมรถบัม รับน้องรับน้องเออรับน้อง ขอลายเซ็นไหมอ่ะขอลายเซ็นไหม มันมาช่วยพวกกูไหมวะ
มันแรง เด็กมันแรงอ่ะ
มาช่วยพวกกูไหมวะ
ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะทำให้เสีย เฉียดตูดซ้าย
อีบ้า
จริงๆร้อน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 จริง
แรงเลยไหม
น้องไก่
แรงอ่ะอยากไปข้างหน้าไปข้างหน้านะ
ทั้งหนาวแล้วก็ทั้งเหน็บเขาเอาน้องพี่ไปเส
มันบ้า
แรงที่สุดอ่ะ
มันเอาลูกใครมามันเอาใครมาทำมันไม่ใช่ป้าน้อยนะ
หน้าไม่มิกเลยกว่า ตอบตอบหรือว่าตอบ
แรงน้องหลุดน้องหลุด
เป็นอย่างนี้ทุกคนเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ บ้าว่ามัน
ไปกระชากวิ่งออกไปดิที่มึงใครไปกระชากวิ่งออกจากหัวมันดี
สาวไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรที่เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษคิดถึงคำที่พ่อแม่เราบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายรู้สึกสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ ที่ฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลง แต่มีอีกวันที่หนูยังเขียน
อีว่านี่มันบ้า
Top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกน้องแต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
มันโคตรจะเตรียมมาเลยนะมึงนะ
เป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู
โคตรเลิศเลยมึง
อยากเป็นแฟนอาย
กูใจหัวเลยมึง
ชื่อฟ้าค่ะเฉลี่ย สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ ไม่ใช่ฟ้าเห็นว่าฟ้าเป็นเด็กเรียน แต่จริงๆแล้วฟ้าก็ไม่ได้เป็น เวลาว่างฟ้าก็จะหัดเต้นจะดีอะคะพี่
คุณพระ มาดูนะอีกกอมัน มาดูมันทำหน้าดราม่าสุดฤทธิ์
ดราม่า
อีกก๊อฟไข่ออกแล้วมัน อีกก๊อฟ
ยังไงเรื่องเรียนก็ต้องมาก่อนนะคะ
สุดฤทธิ์นะครับ
ก็ได้เจอกันก็เก็บมาฝันเนื้อกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิ่งแล้วจะเขียนเรียงความสัมพันธ์จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี มันหยุดใจนี้บ่อยู่
ดูอีตีน้อยอะ
มันเก่งอยู่มึง
กูว่าตายได้แต่เหนื่อยอย่างงี้กูว่า อย่าบอกว่ามึงได้กันแล้วนะ
อีน้องนี่ก็เป็นตุ๊ดเหรอไอ้ก๊อฟนี่เป็นตุ๊ด
อีกอีกเขาเป็นแรงไทยหงมึงเหรอ